มากันจ้ามาจ้ามาหาเอ่ยจินกันค่ะ
จ้า
เห็นเงียบๆจริงๆงานเพียบเด้อจ้า
ขอเสียงปกติธรรมดา
เอ่ยจินจินตหราค่ะคุณผู้ชมล่าสุดไปเจอมาเอ้ยจินแบบยืดอกเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นเงียบๆแบบนี้โอ้โหตอนนี้กำลังลุ้นพรีเซนเตอร์โตใหม่อยู่
ว้าว
จ้า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแม่จินบอกขออุบไว้ก่อน
อุ้ยไม่อยากพูดเลย
ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ แต่พูดไปพูดมาอดใจบ่ไหว
อืม
บอกโลดนะคะ ว่าตอนนี้กำลังมีพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์ตัวใหม่
อย่าบอกใครนะว่าได้มอเตอร์ไซค์เออ
จริงซึ่งเอ่ยจินตื่นเต้นมากส่วนสาเหตุที่จินตหรา
ค่ะ
พูนลาภว่ารับงานต่างประเทศเลย
เออ
เป็นไง
พ่อแม่พี่น้องแบบเมืองนอกแบบอยากโชว์อยากให้จ้างไปโชว์
กลัวเดินทางไกลอย่างนี้หรือเปล่า?
โนไม่กลัวเครื่องบินไม่กลัวเครื่องบินนะคะ
เออกลัวอะไรอะ?
กลัวแมวเหงา
โอ๊ย
ว้า
เป็นทาสแมวเนาะ
คือคุณผู้ชมเป็นตาเอ็นดูเป็นตาอ้อนซอนแท้คือแมวแมวตัวนี้คือเป็นแมวจร
จ้ะ
อุ๊ยแบบเขาน่ารักอ่ะ
แล้วก็เดินเข้าบ้านมาเสร็จปุ๊บเอ้ยจินเหงา ก็เลยเอามาเลี้ยงเสร็จปุ๊บเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาติดแมว
อืม แมวไม่ไปไหนเลย
ชื่อแตงโมหรือเปล่า?
อ๋อไม่รู้ว่าชื่ออย่างแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม อา
แตงโมลูกโตๆรส
แล้วปรากฏ
น่า
หวาน
ว่าอะไรรู้ไหมบางวันแกแบบไปรำทะลงรำถวายอะไรเงี้ยปรากฏว่าแมวคิดถึง
รักจัง ค่ะ เออ
เอ้า
เออ
กลับมาแล้วแมวแบบไม่ได้เป็นแบบพูดภาษาชาวบ้านเนาะเหมือนอสเหมือนเป็นตาอสนั่นน่ะเหมือนจะขาดใจหายใจแบบ
ค่ะ เออ
<gasps> ละโลยละลินแบบนี้
ตายแล้วคิดถึงเจ้านาย
ใช่เหมือนแมวจะจะตายคาอกอ่ะ
คนติดแมว แมวก็ติดคนอะเออ
ใช่จินตหราก็เลยบอกว่าบ่ไปใส่ดอกเด้
จ้ะ
อย่านแมวเขาเสียชีวิตเอาฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะเอ้ยจินจ๋า
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีพรีเซนเตอร์นี่ก็ โอบไว้ก่อนนะ มีมอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์ ติดต่อมาแต่ว่ายังไม่ได้ลงตัวเรื่องเมืองนอกเนี่ย ใจหนูอยากไปใจจะขาดเลยตั้งแต่เพลงเต่างอย หนูน่ะ มีภาระเรื่องการเลี้ยงแมว คนมาติดต่อเนี่ยหนูอยากไปมากแต่หนูไปไม่ได้หนูทิ้งเขาไม่ได้ เพราะว่าแมวน่ะเขาติดหนูมากเขาจะห่างเราไม่ได้ ถ้าเกิดห่างมันเหมือนกับเขาจะตาย อันนี้พูดตรงๆนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบนี้ไหม
เห็นไหมพี่จินเขาเล่าให้ฟังเนี่ยพูดตรงๆไม่รู้ว่า
อืม อืม จ้ะ
จ้ะ
ใครเลี้ยงแมวแล้วเป็นแบบนี้หรือเปล่าอืม
อืม นะอ่ะ
อ้าว
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสงสัยมีบุญหนุนนำกันมาเนาะ
ดิฉันชอบ ย้านแมวเสียชีวิต
เออ
<laughs> ยันแมวมันตายจังสิน่ะนะ
อ่ะ คุณ